อุ้ยกระตุก
เนี่ยประตูเนี้ยมีคนเลย
อ้าวไม่มีว่ะ ตานั้นแม่งถือลูกซองวิ่งมาผมจะตกใจเลย
อ๋อวิ่งสวนกันเลยฮะ
<laughs> ผมวิ่งนำอย่างเงี้ยแหละ มากันสี่คนให้กูวิ่งนำ
เ
เราเข้าทางเดิมไหมหรือว่าไง
ฮ้ยประตูเปิด เอ่อได้ครับ
เดี๋ยวจะเข้าในนั้น
อ๋อเข้าในในนี้ก็ได้ครับ แต่ทำไมอันนี้ประตูเปิด
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยตึกนี้
อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเราไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้ ถอยกลับมาถอยกลับมา
อ๋อไม่เอาครับ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้ผมจะปิดประตู
อ๋อโอเค อ๋อๆนึกว่าจะเอา
<laughs> เป้าหมายเราคือด้านล่างไม่ใช่ด้านบนสุดท้าย
อ๋อเออ quest ออกนี่หว่า
เรามาเพื่อนำ quest จำไว้ไอ้พวก
เขาบอกในตึก
ไอ้พวกนั้นเป็นแค่ตัวประกอบ ไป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 
ข้างล่างน่าจะเจอ
ไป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 
เดี๋ยวสักครู่นะครับเหนื่อย
อ๋อได้นะเข้าใจอยู่
เปิดไฟยังครับ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาไฟฉายมา
ผมเอามา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถอยมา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  Raider Raider
ตาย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 มันตายมันตายมันตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเย็นเย็น
เดี๋ยวผมเนี่ย
เอ้ากูไม่ได้เอายามาคุณอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเน็ตข้ามเปล่าวะ อุ๊ยเหี้ย นี่ๆผมมียาอยู่
ผมไม่ได้เอายามาขอฮิวเลือดหน่อย
อันนี้ นี่ๆถอยถอยถอยนี่ๆมามานี่มานี่
เฮ้ยมันมามันมามันมา โอ้ยผมตาย
อุ๊ยโอ้
มันอยู่หน้าประตู
ผมว่าจะให้มาทางนี้ไง
มันวิ่งขึ้นมาเลย ไอ้เหี้ย
เพราะทางนั้นน่ะมันไม่ไม่ค่อย safe ไงเพราะ
อืม ผมยิง Raider ตายไปสองตัวแล้วเหลือตัวหนึ่งอยู่หน้าประตูเลยคุณนัท
ไอ้หน้าประตูลงไปแล้วอุ๊ยเฮ้ยแตกเหมือนกัน
ฮะ
ผมตายเหมือนกัน
ลูกบีพี
โอ้โฮ